นมาเด้อ Paya อยู่ชัยภูมิจ้า ผักล้างไปค่ะคุณหมอ ผักล้างไป ฮะ อ๋อ เราแทงกับแม่เราสองคนที่อยู่จ้ะ คือจังน้าน้อยล้างมาแล้วนี่ล่ะ ผัก มีน้ำ มาเด้อจ้า กินมีน้ำ มีน้ำ มีน้ำชัยภูมิ มีน้ำชัยภูมิ ของแซ่บต้องยายบุญเด้อ ยายบุญบ้านหินลาดแซ่บคักเด้อ บ่ได้กินโดนแล้วจ้า มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันจ้า มา
ใส่เพื่อมีน้ำอ่ะ
มีเด้ มีน้ำเต็มตะกร้าเนี่ยคุณพี่ ตะกร้าบ้านเฮา โอ้ โอ้ คุณพี่แหม ไม่เป็นไร เอาไปก็ได้จ้า อ้ายข่อยพี่น้อง เราอันบ่รู้ว่าตั้งขากล้องไว้
โอเค เออ
โอ้ย ลมมาเย็นดีขนาดจ้า อยู่บ้าน บรรยากาศเย็นดีแต่ฮ้อนแดด มาเด้อ กินอันนี้นำกันจ้า มาสวัสดีพี่น้องเด้อ สวัสดี สวัสดีสงกรานต์จ้า สวัสดีสงกรานต์ไทยเด้อ สวัสดีปีใหม่ไทยจ้า เมื่อคืนนี้ไปเบิ่งหมอลำ หมอลำวงเออนุชาพะนะ เฮ็ดบุญหาพี่สาวเนาะ เอ้า น่าเอาแล้วเด้อ
เห็น เห็น เห็น
แซ่บ มีน้ำชัยภูมิจ้า แซ่บคือมีน้ำอุบลบ่ คืออ้าว
ฮะ
มีน้ำอุบล
น้ำอุบลจังได๋
มีน้ำอุบลนะ เขาดังนะ
มีน้ำอุบลเขาดัง
เพิ่งไปจับเพชรที่บอก
ก๋วยจั๊บอุบลกับมีกะทิเพิ่นก็ดังคือกัน เพิ่นบ่เอิ้นมีน้ำ เพิ่นเอิ้นมีกะทิบ่ได้ลูก
เอาใส่ไข่เนาะ จักโมงแล้ว เที่ยงกว่า 2 บ่ายโมง
ลุงอยู่ในห้องแอร์ ลุงเราฮ้อน ต้านแดดบ่ไหว ร้อนมากนะเมืองไทยเนาะ 1 ล้านคนนี้คือใครเนาะ มาเด้อจ้า น้องแผน บ่แม่นหน้าปีเตอร์เธอ เบิ่งหน้าติเนี่ย ผู้หนึ่งเนี่ย พี่น้องซอยแหน่ คนบ่ถึง 20,000 อยู่ 15 คนนี่ เป็นปีแล้วจ้า ช่วยกดติดตามให้แหน่เด้อ
เอาหมวกมาให้แน่
เดี๋ยวสิพยายามเฮ็ดคลิปอยู่จ้า
เพื่อนเอาหมวกมาให้แน่
เธอจะไปไหน หืม มอเตอร์ไซค์ดิลูก
ไปบ่
หั่นตัว คือเอาหมวกกัน เมื่อวานนี่ไปเอาปลาจ้า ปลาอยู่บ่อ พี่อ้ายพาไปเอา มาเผา แซ่บแซ่บ
หวาน ทำหวานดิ ใส่ถั่วป่ะน่ะ
หึ
ไปไหนดิ
อาพูดไม่ได้ลูก
ไปไหน ร้านส้มตำมีอะไรบ้าง
มีส้มตำ มีอาหารตามสั่ง ตามสั่ง มีเยอะแยะค่ะ
อืม
หมุนดูนะออง
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
แล้วมันคือหมุนแบบเหมือนไฟว่าของเราอะ
แม่นความ
ไอ้ ปิดตอนนี้
ฮ้อนหลายพี่น้องเบิ่ง
รู้สึกว่ามันเป็นไฟว่าของเรา
พี่ซ้าย พี่ซ้ายปะยะ หลานมาเอา ฮ้อนครับ ปัง นายะ ถ่ายวิดีโอ ลงยูทูบ มันร้อนพี่น้องเบิ่ง มันฮ้อนหลาย เบิ่งอายแดดดูล่ะ <laughs> เสื้อผ้าผู้ใดกองเงาะอยู่ เอ้า คือบ่ไปตากให้พ่อลูก <laughs> มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ๋ย มันฮ้อนครับ เอาน้ำราด เอ้ย อิหยังก็ เอาน้ำหดหลังคาจ้า แม่นสปริงเกอร์
อ๋อ สปริงเกอร์อัน อ่ะดึงขึ้นไป เออเพิ่นเฮ็ด
เบิ่งอัน
ได้
พ่อใหญ่ข้างบ้านแล้วอันตอนนั้นเขามาใหม่ๆแล้วขับรถไปใส่น้ำมันน้ำอ้อยติจนแล้วกลับมาแล้วนี่
ถ่ายปะ ให้พาไปไหม
โอ๊ย
โอ้ย
โดมึงระบาดมึงทำไมเลย
สวัสดีจ้าผู้ใดเข้ามาเนาะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยอยู่บ่ได้ ขึ้นฮอดอากาศนอร์เวย์แล้ว
ไป ไปนั่งรอรถ
ไปกับสิ่งต่อไปน้ำเขาก็
สิกินเพื่อดอกเด้อผู้ใดบอกว่ากินเผื่อด้วยนะคะเที่ยวเผื่อด้วยนะ
เอาก๋วยเตี๋ยวเปล่า
มันอันนี้ก็เสียเสีย
นี่อะไร
มันว่าเสร็จ แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู
พวกเธอจะกินบ่เนี่ยบ่กินน่ากิน
กินเลย
กินเลยจ้า เออมากระผักนี่ละเนี่ยอู้
อืมอันนั้นนั่งนั่งแล้วเอามา
เอาก็บ่ได้ว่าหยังบ่มากสนอก
อันนั้นน่ะว่าให้พวกเธอนี่
จ้า
น่าเอามาจากไอ้ตู้เย็น
จ้า มีบ่เนาะ มีขาว
มีน้ำ มีน้ำ มาดูอาหารบ้านๆจ้า เคยเห็นกันบ่ อีหยังเนี่ยอ๋อเป่าหือเพิ่นว่าแซ่บเด้นี่เจ้
อันหัวขีดน้ำนี่จากอันลูกที่สร้างมาน่ะ หัวขีดน้ำนี่จากอัน
อืม
เออที่อยู่บ้านเฮาคุณแม่
ประมาณเดียวป่ะครับ
อามาเดียวสิ
อันนี้เขาเรียกว่าข้าวต้มข้าวต้มข้น
เอออันนึงอยู่ใส่
ข้าวต้มข้น ข้าวต้มงานบุญนั่นแหละจ้า
ต้องเอามาใส่
สมัยเด็กน้อยเนาะกินเนาะ
ถอดเลยไปถอดดูแล้วถอดไปถอดดู
เนี่ยแหละ
น้องเพิ่ง สั่งข้าวผัดกะเพราไม่ใส่พริก
จ้ะกะเพราหมูไม่ใส่พริก
หมูก็ได้อะไรก็ได้พอดีเมื่อวานนะเขากินใน
ไปสิมาแอบ
ผัดไอ้นี่แล้วแม่ลูก
บ่พอ
ผัดข้าวผัดแล้ว
ไปมาตั้งสิ
เมื่อก่อนเราก็กินข้าวผัดเธอเมื่อวานเราก็กินข้าวผัด
เอาอะไร
โอ้แผ่นละ150 60กว่า
อืม ไม่ใส่ไม่เผ็ดไม่ใส่พริก เอาเบบี
เบบีแบบไหน
ข้าวกับผัดกะเพราบ่ใส่พริก ให้หน้าปีเตอร์ เอาไข่ดาวน้ำได้ลูก
เออไปตั้งสิมาแอบบอก
ลุงมา มาไทยมาอยู่ชัยภูมิอยู่บ่ได้อยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้เรา แล้วมากละกินแบบนี้
อันหน้าแกงผักชีเหล็กอยู่เด้อ
จื้อ ของโปรด แล้วว่าสิเก็บอยู่นี่ แต่ว่าน้าเลินลาวว่าลาวสิไปเก็บให้อีกอยู่
น้าบัวก็มาให้ส่ง
อ่ะ ได้พอแล้วซั่น
ผักเลียพวกนี้ก็ขาว
เออ
ไปเอาเก็บผักขายอยู่นี่มาใส่ให้มันออก
เขาสิซื้อขนมเส้นมานำบ่เอา เดี๋ยวค่อยเขียนไปบอกเขา
เขาบอกมันคือตำทะเล
แซ่บเดี๋ยว
ก็บ่แซ่บ ขนมจีนหวาน
อะไรลูก
ร้านไหน ร้านไหน
ไม่ใช่ขนมจีนลูก ที่บ้านเรียกหมี่น้ำ มาเด้อจ้า ข้าวต้มข้น ข้าวลง ฮ้อน เบิ่ง ฮ้อนจนละลาย
เด้เสียงแอร์ น้าออมเฮ็ดหยัง
มาวันนี้ที่นางตำก็แซ่บอยู่ ที่เราส้มตำอยู่เฮือนงาน กินข้าวเที่ยงนำเพิ่น เจ้าลุกแล้ว แล้วร้อน นอนปะเลาะลง
แม่เราอยากนอน
ลุง มันร้อน มันแลงแล้วคนสิออกมา ชาลีก็ไปนอนอยู่กับอาปีเตอร์ได้นะ แซ่บแซ่บ ขนมไอ้อะไรนะ หมี่น้ำเนาะ ที่บ้านเอิ้นหมี่น้ำ ของแซ่บต้องยายบุญบ้านหิราชเด้อ <laughs> สวัสดีปีใหม่เด้อจ้า สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ ไปแล้วเด้อ ฮ้อนฮ้อน
ฟังจะไปย่างนำก้นเพิ่น
จากสามคนนี่ล่ะ <laughs> เพราะอย่างนี้ก็แล่นหน้าแล่นหลัง สามคนนี้เฮ็ดหน้าเฮ็ดหลัง ไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า
บ่ปิด
ยังแลนยังเฮ็ด